Wanbo X5 Smart Projector เชื่อมต่อ Wi-Fi 6 Dual Band ความสว่างสูงสุดถึง 1,100 ANSI คมชัดทุกมุมมอง วันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะคะ ที่ไมค์ไม่ได้มากับสมาร์ทโฟนนะ แต่ว่าไมค์มากับ smart projector แทนนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยสำหรับ Wanbo X5 เพิ่งเปิดตัวโปรเจคเตอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของความคมชัดให้มากขึ้นถึง 4 เท่าแล้วรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของความสว่างแล้วก็ contrast นะคะเขาก็ให้ได้มากถึง 1,100 ANSI อีกด้วยนะ ในเรื่องของดีไซน์นะมินิมอลมากๆเลย ถ้าเกิดใครเป็นสายแต่งบ้านที่แบบอุ๊ยมูจิแบบว่าสวยๆ clean clean นะตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะ ตั้งแบบเก๋ๆได้เลยมันสวยมากจริงๆนะคะ แบบถ้าชอบรับชมหนังกลางคืนนี่น่าจะถูกใจกันเลยนะสิ่งนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีในส่วนของ AI นะคะที่จะช่วยปรับโฟกัสได้อีกด้วยนะ ได้ภาพที่แบบดูคมชัดลื่นไหลแน่นอนนะ เพราะว่าเขาเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 6 แบบ Dual Band ให้อีกด้วย แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ มาในราคาไม่ถึงหมื่นจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูในเรื่องของดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้นะเขามาในลักษณะแบบมินิมอล clean clean คือวางแต่งบ้านแล้วสวยแน่นอนนะคะ มาในโทนสีขาวเลยนะ ตัวของผิววัสดุเนี่ยเขาจะดูเป็นแบบขาวผิวด้านนะคะ มีความมินิมอลมากๆ แต่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความแบบ luxury เข้าไปนะคะ ด้วยขอบสีทองตัดมาให้เล็กน้อยนะ เอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยหมายว่าสวยเลยอะคือวางแล้วแบบคือชอบเลยเห็นแล้วถูกใจนะคะ ในเรื่องของขนาดนะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ 26.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลึกเข้ามาตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 23.5 ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 11.9 เซนนั่นเองนะคะ ก็คือเกือบๆ 12 เซนนั่นแหละ ด้านหน้านะคะ เขาจะมาพร้อมกับเลนส์โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นกล้องอินฟราเรดนะคะ ที่จะช่วยจับระยะ แล้วก็ทำให้เกิดการแบบปรับ auto focus ให้กับเราได้ภาพที่คมชัดได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมาหมุนเองมี auto focus ให้ด้วยนะสำหรับเครื่องนี้นะคะ มาต่อกันเลยนะ ที่ด้านบนแล้วกันนะคะ ในส่วนของตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มที่แบบว่าเอาไว้ control นะคะ เป็นเหมือนสามารถแบบปรับซ้ายขวานะคะ กด enter กดกลับ แล้วก็มีปุ่ม power เปิดปิดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบระบายความร้อนแบบลมหมุนนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะดูดลมเย็นเข้าไป แล้วก็ปล่อยออกมาตรงนี้นะคะ ทางด้านขวาก็จะเป็นฝั่งของลมร้อนนะคะ ซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยเขาก็มีตัวกรองอากาศด้วยนะคะ อยู่ทางด้านในตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านล่างกันนะ ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ เขาก็จะมีพอร์ตต่างๆ ให้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น USB Type A มี 2 อันนะคะ มีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบแบบ AV นะคะ แล้วก็มีช่อง HDMI ให้อีกด้วยนะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของลำโพงนั่นเองนะ มีลำโพงมาให้ในตัว แล้วก็ส่วนของการเสียบไฟให้กับตัวเครื่องนะคะ ก็เสียบเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 5.02 กิโลกรัมนั่นเองนะ ก็ถือว่าไม่ได้หนักเกินไปนะคะ ยกได้แบบสบายๆเลยนะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีจุกยาง 4 อันนะคะ กันลื่นนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เอาไว้ปรับระดับได้นะคะ ปรับองศาได้เนี่ยตั้งขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าปรับได้มากถึง 12 องศาเลยนั่นเองนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวกรองฝุ่นอย่างที่บอกไปว่าการดูดลมเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขามีการกรองอากาศให้ด้วยนะคะ เราก็สามารถถอดตัวไส้กรองตรงนี้ออกมาทำความสะอาดมาเปลี่ยนได้นั่นเองนะ มาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อันแรกเลยคือในเรื่องของเทคโนโลยีการฉายภาพของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LCD นะคะ ส่วนเทคโนโลยีของแหล่งแสงที่ใช้เนี่ยจะเป็น LED นั่นเองนะ ได้ความละเอียดของภาพนะคะ สูงถึงระดับ Full HD เลยนะคะ ก็คือได้ภาพสวยคมชัดอยู่แล้วนะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของความสว่างนะคะ ได้มากถึง 1,100 ANSI อีกด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำนะคะ ให้แรมมาที่1 กิก ROM 16 กิก ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android 9.0 นั่นเองนะคะ รองรับ Wi-Fi 6 Dual Band อีกด้วยนะ ในเรื่องของระยะภาพที่แนะนำนะคะ ระยะการฉายเนี่ยอยู่ที่ 1-4 เมตรนะ แล้วก็ขนาดของภาพที่ได้ที่แนะนำก็คือจะอยู่ที่ 30 นะคะ ถึง 120 นิ้วเลยนั่นเองนะ อาจจะบวกลบจากนี้ได้นิดหน่อย แต่ว่าอันนี้คือระยะที่แนะนำนั่นเองค่ะ ส่วนอัตราส่วนของภาพที่ได้นะคะก็คือ 16:9 กับ 4:3 นั่นเองนะ แล้วเครื่องนี้เนี่ยก็รองรับระบบ auto focus ให้อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงจุดเด่นของตัวนี้กันเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเนี่ยคือเขามีระบบ Android ในตัวนะคะ มีระบบปฏิบัติการ Android 9.0 ข้อดีเลยนะ คือความเข้าใจของมันเนี่ยโดยปกติแล้วโปรเจคเตอร์ไมค์เข้าใจว่ามันเป็นเครื่องฉายที่เหมือนเราต้องต่อเอาข้อมูลจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ฉายออกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเติมเลยก็ได้ เพราะว่าเขามี Android ในตัวทำให้เราสามารถเล่นไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Netflix Prime Disney Plus แอปต่างๆนะคะ ในการดูหนังที่เราแบบว่าฮิตๆกันเนี่ยเขามีมาให้หมดนะคะ อะไรที่อยู่ใน Play Store เนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดมาได้ ซึ่งเขาก็มีในส่วนของ ROM 16 กิกอยู่นั่นเองนะทำให้เราสามารถโหลดพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆ อันนี้เนี่ยมาดูได้อย่างเพียงพอแน่นอนเลย อันนี้ถือว่าว้าวมากๆเลย ใช้งานง่ายมากก็คือพอเสียบปลั๊กปุ๊บนะคะ ก็เปิดฉายต่อล็อกอินดูต่อได้เลยอย่างนี้ง่ายๆมากเลยค่ะ จุดเด่นต่อมานะคะที่ต้องพูดถึงเลย อันนี้คือทดสอบแล้วว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาเคลมว่าเขามีความสว่างในระดับ 1,100 ANSI นั่นเองนะ อันนี้อาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันมากน้อยแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าจากการทดสอบนะภาพมันคมชัดแล้วก็สวยมากๆเลยนะ ในเรื่องของสีสันเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีเลยนะคะ แสดงสีสันที่แบบหลากหลายมากๆ รองรับ HDR10 ได้อีกด้วยนะ เอาเป็นว่าภาพที่ได้ที่ฉายแล้วอ่ะคือประทับใจมากๆเลยนะคะ มีความคมชัด นอกจากนั้นเนี่ยเขารองรับในเรื่องของระบบ auto focus ด้วย คือถ้าเกิดใครเคยใช้ในรุ่นเก่าๆเนี่ยก็คือต้องล็อกที่ไว้เลยว่าฉันจะอยู่ตรงนี้นะ ปรับระยะโฟกัสเองนะคะ กว่าจะได้เนาะ อันนี้ไม่ต้องเลย สมมุติดูตรงนี้ ขยับมาอีกหน่อยดีกว่าปุ๊บเขาปรับเองอัตโนมัติง่ายมากๆเลยนะคะ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเคลื่อนย้ายปุ๊บเขาปรับให้เองหมดเลยนะ คืออันนี้ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ได้แบบเฟรมที่มันสวยจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดใครชอบดูหนังนะ ได้ feel แบบโรงหนังปิดไฟนะ อันนี้ work มากๆเลยนะคะ มาพูดถึงเรื่องของเสียงบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าในโปรเจคเตอร์นี้เนี่ยเขาก็มีลำโพงคู่มาให้นะคะ ซึ่งเป็นลำโพงคู่แบบ 5 วัตต์นั่นเองนะ ก็บอกเลยว่าได้เสียงที่ดังฟังชัดดีนะคะ ปรับเพิ่มลดได้เขามาพร้อมกับรีโมทด้วยก็ปรับจากรีโมทได้เลยแบบง่ายๆนะคะ แต่ก็นิดนึงว่าในส่วนของลำโพงเนี่ยด้วยความที่มันออกมาจากโปรเจคเตอร์เนาะ จากที่มายลองนั่งดูแล้วมายรู้สึกว่าเสียงมันอาจจะไม่ได้มิติขนาดนั้น เนื่องจากว่าลำโพงมันออกมาจากทางด้านหลังเนาะ มันก็อยู่ที่ว่าเราตั้งไว้ตรงไหนด้วยนั่นแหละ แต่ว่าสามารถต่อลำโพงเพิ่มได้สำหรับใครที่ต้องการแบบรับชมแบบเต็มอรรถรสมากขึ้น อยากได้เสียงที่มันแบบมีมิติมากขึ้น จัดวางเสียงได้ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ต่อลำโพงเพิ่มได้
นะครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยสามารถเชื่อมลำโพงบลูทูธได้อีกด้วยนะก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
เป็นจังหวะเผลอของอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้นะครับต่อกันเพลินๆ แล้วฮาแวร์ตซ์เป็นคนจ่ายเสียนะครับโดนเอริกเซนดักได้ส่งตัดหลัง
มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ จากทั้งหมดที่พูดมาน่าจะอยากรู้ราคากันแล้ว อย่างที่มายบอกไปว่ามันไม่ถึงหมื่นเลยก็คือราคานะคะอยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้นนะมายว่าราคานี้มายถือว่าค่อนข้างว้าวเลยนะ เพราะว่ามายรู้สึกว่ามันแบบสะดวกมากๆอ่ะ มี Android ให้ในตัวต่อ Wi-Fi ได้ง่ายๆเลยรองรับ Wi-Fi 6.0 แบบ Dual Band ให้อีกด้วยนะ คือมันใช้งานง่ายมากจริงๆ คือตอนที่ทดสอบแบบรู้สึกแบบอยากจะได้แล้วสักเครื่องหนึ่งอะไรแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็หาซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Shopee Lazada นะคะ TikTok แล้วก็ Nocnoc อีกด้วยนะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มี plan อยากจะแบบเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยน mood ให้เป็นแบบอุ้ยเหมือนโรงหนังขนาดย่อมๆนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับการแบบพักผ่อนแบบดูหนังของเรามากๆเลยนะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะหยิบอะไรที่น่าสนใจมาพูดให้ฟังกันเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย